น้องเอ้ยโชคดีที่ผมมีไผเป็นหยังจ้า ไม่พัสลี ดีที่ผมมีไผเป็นหยังกับพี่น้องมาด้วยขวัญเอ้ย มันเป็นทางเบียงพอดีจ้า เป็นทางเบียงเราลงมาหนีพอดีเราทางมันมืด ดีที่มาบ่ได้มาแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อขวัญเอ้ยไม่พัสลีกับว่าเป็นหยัง โอ้ตาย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 มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
ที่อำเภอคงครับโคราช
ถึงที่เกิดเหตุแล้วเราเห็นอะไรหรือไม่ครับว่ามีป้ายแสดง
ถามว่าเห็นไหมเห็นครับเพราะว่าเพิ่งออกจากไฟแดงมาแล้วก็มีรถเก๋งอยู่ข้างหน้าผมคันหนึ่ง
ครับ
แต่ทีเนี้ยพอมาถึงตรงเนินไอ้ตรงประปาครับศูนย์ประปาเห็นละสัญลักษณ์ไฟให้เข้าขวา
ครับ ครับ
แต่พอเข้าปุ๊บมันเป็นจังหวะกระชั้นชิดอะครับมันไม่มีป้ายคำว่าเบี่ยงขวามันมีแต่สัญลักษณ์ไฟตามกลวยเฉยๆ พอถึงที่ไอ้ตรงที่เขาทำพลาดออกเบี่ยงขวาครับมันเบรกไม่ทันแล้วตอนนั้นอะ ต้องถ้าอยากให้เปลี่ยนก็อยากให้เขาทำยาวกว่านี้ครับแล้วก็มีป้ายบอกเบี่ยงป้ายเตือนนะครับอันนี้ไม่มีป้ายเตือนอะไรเลยมีแต่ไฟกระพริบเฉยๆ
ถนนมีไฟส่องสว่างพอไหมครับ
ตอนมาถึง รู้สึกเหมือนจะมีอุบัติเหตุก่อนผมละมันมีแค่ช่วงที่เป็นไฟกระพริบอะครับพอมาถึงตรงทางเบี่ยงอะมันไม่มีแล้ว
ครับ ครับ อยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
ก็อยากฝากให้มาดูแลครับเพราะก่อนหน้านั้นได้ยินว่ามีรถพ่วงรถอะไรแทบจะทุกวันเลย
ครับ
วันที่วันนี้ที่ผมเกิดอุบัติเหตุก็2 คันรวมกับผม
ครับเกิดอุบัติเหตุช่วงเวลาไหนครับ
ประมาณตี 5ครับ
ในรถใหม่พัชรีก็มาด้วยใช่ไหมครับมีมากันกี่คนครับ
ใช่ครับ มากัน3 คนกับผู้จัดการด้วย
อ๋อมีใครบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มีครับมีแต่พี่ใหม่ตรงเท้าช้ำนิดหน่อย
อ๋อแสดงกำลังจะกลับบ้านที่ขอนแก่น
ใช่ครับเพราะพรุ่งนี้มีงานที่กาฬสินธุ์ต่อ
อ๋อครับ อ๋อครับ เจ้าหน้าที่มาแต่เช้าเลยนะครับ อ๋ออันนี้เจ้าหน้าที่ช่างทางแต่ว่าไฟไม่มีจริงนะเมื่อคืนเนี่ยเอารถใหม่พัชรียังอยู่ที่เดิมเลยครับนี่ยังไม่เอาขึ้นนะ ครับ รถต้องใหม่ยังอยู่ที่เดิมเลยนะเนี่ย นะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ